คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับเพื่อนๆ เราก็กลับมาอยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์นั่นเองนะครับ มาวันนี้เราแวะมาสาวถ้ำบ้างนะครับ คือ อ่าที่ผมหายไม่ใช่หรอกผมกลัวไตผมพังนะครับเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆแล้วก็ คือ ตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะ อ่าเป็นช่วงรอบเที่ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะ ก็เปิดเทอร์โบ auto สิบเอาเลือกเอาชัยก่อนนะครับ แต่ผมกลัวจริงๆนะสาวถ้ำเนี่ยแบบ คือมาซื้อมาซื้อสาวถ้ำหนึ่งรอบกลับไปหมุนแปะยี่สิบยี่สิบ ผมยังแบบ ยอมไปหมุนแปะดีกว่า มาสิบสองหมุน ไปแล้วสอง อืม นึกว่าจะแฮตทริก ไม่ได้ ซื้อสองพันจ่ายสองร้อยสี่ร้อยไม่ได้ ตาบอ นี่ อุตส่าห์ซื้ออกไก่ชั้นอ้อยมามาแบบ กะแบบว่าแตกแล้วจะนั่งกินอย่างสบายใจนะ ดูท่าเจ็บตัวแล้วมั้งเนี่ย ขอช็อตเดียวแบบแจมแจมจะได้เลิก แม่งน่ากลัวสมชื่อจริงๆ อ้าว เออนั่นแหละเคเคเออมือเขียวต่ออู้ ค่อยชั่วอะไรวายเต็มจอขนาดนี้ โอ้โห บ้าบอ โอเคเพื่อนๆ เลิก <laughs> อยู่ทำไมอ่ะมาเข้าสองหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายอย่างนี้อยู่ทำไมล่ะครับเลิกดีครับ โอเคครับเพื่อนๆผมฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางผมนะอ่าแล้วก็ เอ่อตอนนี้ก็มีสูตรอยู่นะครับอ่ามีสูตรมีบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมก็แจกฟรีนะครับแล้วก็ อ่าผมฝากเพื่อนๆติดตามทาง ช่องทางเพจ Facebook นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยผมจะดูจำนวนผู้ติดตามก่อนถ้าสมมุติว่ามันโอเคโอเค ในในมุมมองของผมนะผมจะเปิดกิจกรรมแจกเงินรางวัลนะครับเป็นเงินสดนะครับอ่าแล้วก็ เอ่อถ้าสมมติว่ามันน้อยผมก็จะมาท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับก็ติดตามฝากติดตามไว้ก่อนนะโอเคมาในเรื่องของกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ มันจะเป็นกลุ่มพูดคุยครับกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลเทคนิค ลูกเล่นต่างๆของแต่ละคนก็คือเพื่อนๆแต่ละคนก็จะมีเทคนิคของใครของมันแตกต่างกันออกไปนะครับ อ่ะแล้วก็ประมาณว่าจะมีเพื่อนๆนะครับคอยประกาศช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับหนึ่งวันสามเวลาสามเวลานะครับพร้อมกับเกมแนะนำจากหลายๆค่ายหลายๆเกมเลยนะครับผมหากมีเพื่อนๆคนไหนนะครับไปเล่นเกมอะไร เอ่อใช้เทคนิคแบบไหนแตกมาก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับมาบอกมากล่าวกันนะครับหากใครไปเจอเกมไหนแข็งหมดตูดก็จะมาเตือนเตือนกันนะเราอยู่กันเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ก็ ลิงก์ก็อยู่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผมวางเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะส่วนวันนี้ผมพอแค่นี้ดีกว่าเพื่อนๆผมไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆแม่งโคตรเหนียวโคตรตึงเลยถ้าช่วงเวลาโบนัสไทม์ไม่ช่วยผมก็คงหน้าแหกกลับบ้านไปแล้วล่ะ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย